สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารฟุตบอลไทย ซิโก้เตรียมดึงอดิศักดิ์ไกรษรแก้วิกฤตทีมฮองอัญญาลาย เปิด 2 กองหน้าตัวเต็งทีมชาติไทย แทนธีรศิลป์แดงดา นัดบุกเยือนญี่ปุ่น 2 อย่างที่ทีมชาติไทยยุคอิชิแตกต่างจากยุคมาโน่ ข่าวใหญ่กระหึ่มวีลีก ซิโก้เตรียมเสริมกองหน้าทีมชาติไทย แก้สถานการณ์ของทีมฮองอัญญาลาย แดนเวียดสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนามรายงานว่า ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เตรียมดึงอดิศักดิ์ไกรษรกองหน้าทีมชาติไทย แก้วิกฤตของทีมฮองอัญญาลาย ในรายงานระบุว่าฮองอัญญาลายตกอยู่ในวิกฤตหนักเป็นหนึ่งในสองทีมที่ยังไม่ชนะใครในวีลีกฤดูกาล 2023 แข่งไป 6 นัด เสมอ 2 แพ้ 4 โดยตอนนี้ทีมมีปัญหาเป็นอย่างมาก โดยกองหน้าของทีมอย่างมาร์ตินซิล่าและบินทันดินได้รับอาการบาดเจ็บ ในรายงานระบุว่าซิโก้เตรียมดึงอดิศักดิ์ไกรษรมาล่าตาข่ายในวีลีกเลก 2 ซึ่งตอนนี้ทางสโมสรฮองอัญญาลายเพิ่งเปิดรับสมัครล่ามภาษาไทย เพื่อเป็นการต้อนรับ AK9 ซึ่งทางอดิศักดิ์ไกรษรเขาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานคว้าแชมป์อาเซียนคัพถึง 3 สมัย ซึ่งทางซิโก้รู้คู่มือในการใช้งานเขาเป็นอย่างดี เปิดโฉม2กองหน้าตัวเต็งทีมชาติไทยคนใหม่แทนธีรศิลป์แดงดา นัดบุกเยือนญี่ปุ่น ธีรศิลป์แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งของทีม ได้รับอาการบาดเจ็บในนัดที่เจอกับชลบุรี FC ในศึกช้าง FA คัพโดยเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บบริเวณเอ็มสตรีมพลาดช่วยทีมชาติไทยในนัดที่บุกไปเยือนญี่ปุ่นเป็นที่แน่นอน เปิดโฉม2กองหน้าตัวเต็งที่มีสิทธิ์ถูกเรียกติดทีมชาติไทยแทนที่ธีรศิลป์แดงดา รายแรกเป็นศุภชัยใจเด็ดกองหน้าดาวซัลโวฤดูกาลที่ผ่านมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้เจ้าตัวยิงไปแล้ว 6 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรายที่ 2 เป็นปีโป้ศิโรจน์สัตย์ทอง หลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับลำพูนวอริเออร์หลังท็อปแอสซิสต์นักเตะไทยโดยเจ้าตัวจัดไปแล้ว 4 แอสซิสต์ในลีกโดยแฟนบอลไทยอาจเห็นเจ้าตัวหวนมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งก็ได้ หลังเจ้าตัวเคยดวลกับทีมชาติญี่ปุ่นมาแล้วในยุคของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทีม แล้วเพื่อนๆล่ะครับอยากเห็นใครแทนที่ธีรศิลป์แดงดา 2 อย่างที่ทีมชาติไทยยุคมาซาทาดะอิชิจะแตกต่างจากยุคมาโน่โพลกิ้งอย่างสิ้นเชิง โดยทางมาซาทาดะอิชิกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่ได้ประกาศรายชื่อนักเตะชุดที่จะบุกไปเยือนญี่ปุ่นออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดย 2 อย่างที่ทีมชาติไทยยุคอิชิจะแตกต่างจากยุคมาโน่โพลกิ้งคือตำแหน่ง 2 ผู้เล่นคนสำคัญของทีม คือตำแหน่งของกฤษดากาแมนที่ถูกเรียกใช้งานมากที่สุดในยุคของมาโน่โพลกิ้งโดยเจ้าตัวมักจะถูกจับไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กและคอยบิวอัพเกมจากแดนหลัง ในยุคของมาซาทาดะอิชิแฟนบอลไทยจะไม่เห็นเจ้าตัวไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กอย่างแน่นอน หลังจากที่ทีมชาติไทยชุดที่จะบุกไปเยือนญี่ปุ่นประกาศรายชื่อออกมาแล้ว กฤษดา กาแมนถูกบรรจุเป็นตำแหน่งผู้เล่นแดนกลาง และรายที่ 2 เป็นตำแหน่งของศุภโชค สารชาติแนวรุกจากเจลีก โดยทางมาโน่ โพลกิ้งมักจะจับเขาไปยืนทางริมเส้นฝั่งขวาซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่ถนัด จนมาโน่ โพลกิ้งถูกกระแสวิจารณ์จากแฟนบอลจำนวนมากในนัดที่แพ้จีน 1 ประตูต่อ 2 แต่ในยุคของอิชิอิแฟนบอลไทยอาจจะเห็นศุภโชค สารชาติเล่นตำแหน่งที่ตัวเองถนัดอย่างแน่นอนคือริมเส้นฝั่งซ้าย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ